สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดป้าแมวดาวพระศุกร์พร้อมทำงานโต้ข่าวลือป่วยหนักจนเข้าโรงพยาบาลไม่กี่วันมานี้มีการแชร์ข่าวป้าแมวดาวพระศุกร์ไม่สบายและต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้งทำเอาหลายคนเป็นห่วงและถามไถ่ถึงอาการว่าเป็นอย่างไรบ้างล่าสุดป้าแมวก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวการดานามแย้มแป้นยืนยันว่าตัวเองนั้นสบายดีเดินไม่สะดวกเท่านั้นพร้อมกับบอกว่าหมดโควิดเมื่อไหร่พร้อมทำงานทันทีโดยมีข้อความดังนี้เรียนให้ทราบค่ะที่มีข่าวว่าป้าแมวเข้าโรงพยาบาลอีกนั้นเป็นข่าวเก่านะคะตอนนี้ป้าแมวสบายดีเดินไม่สะดวกก็กำลังรักษาอยู่ค่ะเดินได้ปกตินะคะพร้อมที่จะทำงานถ้าโควิดผ่านพ้นไปขอบคุณมากนะคะที่เพื่อนๆเป็นห่วงและไลน์มาถามกันเยอะมากป้าแมวสบายดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะมีแฟนๆที่ติดตาม เฟซบุ๊ก ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอวยพรให้หายไวๆและให้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นจำนวนมากโดยป้าแมวได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าขอบคุณค่ะไม่ได้เป็นอะไรนะคะเขาเอาข่าวเก่ากับใหม่มาผสมกันนะคะเดินไม่สะดวกเท่านั้นค่ะรักษาอยู่ค่ะเดินได้เป็นปกติค่ะเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ